ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ คลิปนี้เป็นลาวสตาร์ของวันที่ สิบเจ็ด นะครับ ผมให้เลขไว้เป็นแนวทางนะครับ ตัววิ่งตัวรูดก็คือ หนึ่ง กับ สอง นะครับ รอง แปด ครับ แล้วก็ชุดเจาะ นี่นะครับ เจาะครับ เจาะมี หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด แล้วก็ หนึ่ง สอง สอง สาม สอง แปด แล้วก็ สาม แปด นะครับ ตัวกัน กันก็มี ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด แล้วก็ เก้า ห้า เก้า หก เก้า เจ็ด นะครับ ตัวกัน ก็มี เอฟ ซี ขอเข้ามาตอนที่ผมไม่ได้ลง <laughs> คอมเมนต์เข้ามาขอก็ผมก็จัดให้ อืม ก็เข้าไปตั้งหลายวัน ยังไงไงก็ ระวังระวังหน่อยนะครับ <laughs> เพราะว่าผมถึงผมไม่ได้ลงก็ อ่า ลง ไว้ในคอมเมนต์ให้ที่ขอเข้ามา ด้วยความเป็นห่วงละครับ อืม ผมก็กะว่าจะลงวันนี้ <laughs> เพราะว่า อ่า อย่างเมื่อวานก็เป็นวัน ไปประชันกับหวยรัฐบาล มันก็เลย เออ ไม่อยากจะไปประชันกับเขา <laughs> เอาครับ เราก็จะไปต่อกันด้วยลาวสามัคคีของคืนนี้นะครับ สามัครวมลาวสามัคคีของคืนนี้ของวันที่ สิบเจ็ด นะครับ อ่า ผมให้เลขไว้เป็นแนวทางนะครับ ตัววิ่งตัวรูดก็คือ ศูนย์กับ สี่ นะครับ รอง เก้า ครับ ก็มี เอฟ ซี ขอเข้ามาเหมือนกันละครับ ลาวสามัคคี ก็คงจะถูกอกถูกใจแล้วกันนะครับ <laughs> ก็ขอแสดงความยินดี ด้วยนะครับ อืม ครับส่วนตัวเจาะ อ่า นี่นะครับ ชุดเจาะนะครับ อ่า ชุดกัน เจาะมี ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด แล้วก็ สี่ หนึ่ง สี่ สาม สี่ เจ็ด สี่ แปด ตัวกันมี เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า เจ็ด เก้า แปด นะครับ อืม <laughs> อ่า ก็ถ้ายังไงก็เดี๋ยว อ่า บ่ายนี้คืนนี้เรา มาลุ้นกันนะครับ <laughs> ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ